ว่า
ถามเธอคำหนึ่งแบบถามแบบจริง ๆ เลยนะ
เออ
เธอว่าเธอชอบผู้หญิงแบบไหน
แบบแบบนี้
ระหว่าง ให้ตอบใหม่อีกทีหนึ่ง
แบบนี้สวยที่สุดเลยอืมสวยที่สุดเลย
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงแบบแบบหนูเลย ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ เขาชอบผู้หญิงแบบหนูนะคะพี่ดาว
ใช่แต่ถ้าจริงๆแล้วก็
จริงๆแล้วก็ ไปไหน ถามว่าชอบผู้หญิงแบบไหนแบบ เอาแบบบริสุทธิ์ใจเอาแบบตอบแบบจริงๆตอบแบบว่าตอบแบบว่าไม่ได้เฟกอะตอบแบบว่าเหมือนหนูไม่ได้โกรธอะไร
ชอบแบบนี้ครับ
ถ้าตอบไปอะไรเงี้ย
อืม อืมชอบแบบนี้ครับชอบแบบนี้เลยแบบนี้ก็ชอบ
ให้พูดใหม่อีกที
ก็แค่ชอบไม่ได้เหรอ
ใช่
แค่ชอบ
ตกลงชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ทั้งสองเลยพี่โบ
ชอบผู้หญิงที่มีผม
อืม
ไม่ตลกตอบจริงๆ
ก็ชอบทุกคนนั่นแหละ
ตอบใหม่
ก็คำว่าชอบมันไม่ได้ไม่แยกกันกับรักอะ
สเปค
สเปคแบบนี้เลยสเปคแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยแบบเนี้ยใช่แบบนี้เลยเนี่ยสวยๆแบบเนี้ย ชอบแบบนี้เลย
ดี
ใช่แบบนี้นะแบบนี้
รักไหม
ฮะ
รักไหม ถามว่ารักไหม ถามด้วยรักไหม
นะครับ เออรักจังเลยครับ โอเคไหมครับ
โอเค
บ๊ายบาย
ต้องการแค่นี้แหละ มองอะไร ไม่ได้ เขาชอบผู้หญิงแบบนี้
ใครชอบแบบไหนให้คุณหมอ
ชอบแบบนี้
ใช่หรือเปล่า
เขาชอบผู้หญิงแบบนี้นะคะ
เอ้ยใช่หรือเปล่า
สวยค่ะ คุณหมอสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นแค่การแสดงนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้งี่เง่าอะไรขนาดนั้น ก็รู้ว่าสวยแล้วก็เขาก็ชอบ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อปกติ
ถ่ายกันเล่นๆสนุกๆนะคะพี่
จริง อ๋อเหรอจริงเหรอ จริงใช่ไหม เออไอที่พูดมาเมื่อกี้จริงหมดนั่นแหละมันมานี่แล้วกล้องคุณถ่ายมานี่เลย มันแสดงความเป็นเจ้าของเข้าใจไหม
เออใช่พี่โบ
เออแสดงความเป็นเจ้าของลงเพจแสดงความเป็น
ใช่
เขา
เจ้าของ
ก็
ถ่ายเล่นๆมันเป็นคอนเทนต์
พี่โบเมื่อกี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะผมผมดู
เรื่องจริงมันแสดง
คอนเทนต์
ใช่
จริงๆแล้วหมอเป็นคนสบายๆง่ายๆอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียส
แสดงความเป็นเจ้าของเออจริงๆแล้วน่ะ ไม่ หึงหวงไปแล้วก็โทรตามนะแต่ก็น่ารักดีก็ชอบเออแต่นั่นแหละจริงๆอ่ะที่ว่าถ่ายคลิปให้บ่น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 อ่ะจริงๆมันบ่นชีวิตจริงมันบ่นหนักกว่านี้อีกเออ
ไม่จริงเธออย่ามาใส่ร้ายหนูหนูเป็นคนใจดีที่สุดในโลกแล้วหนูจะบอกให้ไม่งั้นเธอไม่ได้ถ่ายคลิปกับผู้หญิงคนอื่นหรอกจะบอกให้ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
จริงๆแล้วหมอเป็นคนใจกว้างมากไม่งั้นคุณอ่าเอฟซี
อ๋อใจกว้างใช่ไหมใจกว้างใช่ไหมโอเคงั้นพี่ขอมีแฟนอีกหนึ่งคนได้ไหม
อืม
มึงพูดฉี่พูดเลย
เอาก็ใจกว้างไงโอ้